หลังคืนนั้น หมู่บ้านหนองแสงไม่เหมือนเดิมอีกเลย ไม่ใช่เพราะมีศพเพิ่ม แต่เพราะทุกคนรู้แล้วว่า ความตายไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในบ้าน อยู่ในใจ และอยู่ในความทรงจำที่ไม่มีใครอยากยอมรับ เช้าวันถัดมา ไม่มีใครออกมาหน้าบ้าน ไม่มีเสียงไก่ ไม่มีเสียงหมา ไม่มีควันไฟจากครัว หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนกลั้นหายใจพร้อมกัน รอให้ใครสักคนเป็นคนแรกที่ยอมรับว่า เมื่อคืนมีบางอย่างหลุดออกมาแล้ว ศพผู้ใหญ่บ้านถูกวางไว้กลางศาลา ไม่มีรอยแผล ไม่มีเลือด ไม่มีอะไรที่บอกได้ว่าเขาตายยังไง แต่คนที่เคยเห็นศพมาก่อน รู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ความตายตามธรรมชาติ ผิวหนังของผู้ใหญ่บ้านซีด ซีดแบบไม่เหมือนคนตาย แต่เหมือนของที่ถูกล้างจนหมดสี ริมฝีปากแห้งแตก ตาเบิกค้าง เหมือนยังรู้สึกตัวในวินาทีสุดท้ายที่ทุกอย่างถูกเอาออกไป ไม่มีใครกล้าปิดตาให้ เพราะลึกๆ ทุกคนกลัวว่า ถ้าปิด เขาอาจลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง
พระกับหมอผีไม่กล้ากลับวัด ไม่กล้ากลับบ้าน ไม่ใช่เพราะกลัวปอบ แต่เพราะรู้ว่าถ้าออกจากหมู่บ้านตอนนี้ คนที่เหลืออยู่จะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไป พวกเขาต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่อาคม ไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือบางอย่างที่เติบโตจากความนิ่งเฉยของคนทั้งหมู่บ้านมานานเกินไป หมอผีเป็นคนพูดก่อน เสียงแหบ ตาแดง เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองมาสาย ปอบตัวนี้ไม่ใช่ปอบที่ไล่ได้ด้วยคาถา มันไม่อยู่ในร่าง มันอยู่ในความหิว และความหิวของมันเกิดจากพวกมึง คำว่าพวกมึงทำให้คนหลายคนสะดุ้ง เพราะไม่มีใครกล้าปฏิเสธ
เริ่มมีคนโวยวาย เริ่มมีคนตะโกนโทษกันไปมา เริ่มมีคนพูดว่า ก็ยายสีมันผิดเอง ก็ใครใช้ให้มันเล่นของ ก็ใครใช้ให้มันอยู่คนเดียว แต่ทุกประโยค เหมือนคำแก้ตัวที่พูดดังแค่ไหน ก็ไม่กลบเสียงในหัวตัวเองได้ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ยายสีไม่ได้เริ่มความหิวนี้ เธอแค่เป็นคนที่รับมันไว้แทนหมู่บ้านทั้งหมด กลางวันผ่านไปช้าๆ เหมือนพระอาทิตย์ไม่อยากตก แต่พอแสงเริ่มอ่อน ลมเริ่มเย็น คนทั้งหมู่บ้านก็เริ่มกระสับกระส่าย เพราะกลางคืนคือเวลาที่ปอบเลือก เด็กเริ่มร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล หมาเริ่มซ่อนตัวใต้บ้าน คนแก่เริ่มสวดมนต์เสียงสั่น และบางบ้านเริ่มได้ยินเสียงเคาะ ไม่ใช่เคาะประตู แต่เป็นเสียงเคาะผนังจากข้างใน เคาะ เว้น เคาะ เว้น เหมือนใครบางคนนั่งอยู่ในบ้านกำลังขอให้เปิดออก บ้านหนึ่ง ผู้ชายเมาคนหนึ่งทนไม่ไหว ตะโกนด่า ตะโกนไล่ ตะโกนเหมือนคนที่อยากแสดงความกล้า ให้ความกลัวกลายเป็นเรื่องน่าอาย เขาเปิดประตูพรวดออกไป วินาทีเดียว เสียงตะโกนหยุด เหมือนมีมือมาบีบคอจากด้านใน คนในบ้านได้ยินแค่เสียงหายใจถี่ สั้น เหมือนมีอะไรดูดอากาศออกจากปอดเขาทีละนิด ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงขอชีวิต มีแค่เสียงหนึ่งที่ดังชัดมากในความเงียบ เสียง ดูด พอคนกล้าออกไปดู เหลือแค่ร่างที่นั่งพิงเสา เหมือนคนนอนพัก ไม่มีแผล ไม่มีเลือด แต่ผิวหนังเหี่ยวลง เหมือนคนแก่ขึ้นในคืนเดียว และกลิ่นคาวลอยออกมาช้าๆ เหมือนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต
จากคืนนั้นไม่มีใครกล้าเปิดประตูอีก หมู่บ้านหนองแสงกลายเป็นหมู่บ้านที่ทุกคนขังตัวเองอยู่ในบ้านเหมือนนักโทษที่ไม่รู้ว่าเพชฌฆาตจะมาเคาะห้องไหนก่อน แต่ปอบยายศรีไม่เคาะทุกบ้าน มันเลือก มันจะไม่เลือกคนที่กลัวที่สุด เพราะความกลัวบริสุทธิ์ รสชาติบาง มันจะเลือกคนที่กลัวและรู้สึกผิด คนที่เคยพูดว่า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คนที่เคยหันหน้าหนี คนที่เคยคิดว่าไม่ใช่เรื่องของกู พวกนั้นคืออาหารชั้นดี
คืนหนึ่ง เด็กหลายคนฝันเหมือนกันอีก ฝันว่ายายศรีนั่งอยู่ใต้ต้นตะขบ ถือหม้อดินไว้บนตัก ในหม้อไม่ใช่ของ แต่เป็นเสียง เสียงร้อง เสียงขอ เสียงคนที่เคยถูกทิ้ง ยายศรีตักเสียงพวกนั้นขึ้นมา กินช้าๆ เหมือนกำลังชิม แล้วเธอเงยหน้ามามองเด็ก พูดเบาๆ ไม่ต้องกลัว ถ้ายังไม่มีความผิด ยายจะไม่กิน เด็กหลายคนตื่นขึ้นมาร้องไห้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเริ่มเข้าใจ เข้าใจว่า ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเคยทำอะไรไว้กับผู้หญิงคนหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้มีด ไม่ต้องใช้มือ วันที่สาม หมอผีเสนอทางเดียวที่เหลืออยู่ ถ้าฆ่ามันไม่ได้ ก็ต้องทำให้มันอิ่ม ประโยคนั้นทำให้ทุกคนเงียบ ไม่มีใครถามต่อ แต่ทุกคนรู้ว่าคำว่าอิ่ม หมายถึงอะไร บางคนเริ่มร้องไห้ บางคนเริ่มสั่น บางคนเริ่มคิดถึง ใครที่ควรถูกเลือก เพราะในหมู่บ้านที่กำลังจะตาย ศีลธรรมคือของฟุ่มเฟือย คืนนั้นมีการประชุมเงียบๆในบ้านหลังหนึ่ง ไม่มีการพูดเสียงดัง ไม่มีการเรียกชื่อจริง มีแค่การมองและการเข้าใจตรงกันแบบไม่ต้องพูด ก่อนเที่ยงคืน มีคนหนึ่งถูกพาออกจากบ้าน เขาไม่ขัดขืน ไม่ร้อง ไม่โวยวาย เพราะเขารู้ดีว่า เขาเคยพูดอะไร เคยทำอะไร และเคยปล่อยให้ใครอยู่กับความตายลำพัง เขาถูกพาไปใต้ต้นตะขบหน้าบ้านยายศรี ลมเย็น กลิ่นคาว หม้อดินวางอยู่ตรงนั้น เหมือนรออยู่แล้ว และในความมืด เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้หูทุกคน มาช้าไป แต่ก็ดีกว่าไม่มา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงยายศรี แต่เป็นเสียงของหมู่บ้านที่ถูกขุดออกมาพูดผ่านเธอ ไม่มีใครมองตอนมันเกิดขึ้น ไม่มีใครอยากเห็น พอทุกอย่างจบ เหลือแค่หม้อดินที่หนักขึ้น และความเงียบที่หนาขึ้นกว่าเดิม แต่ความเงียบนั้นไม่ใช่ความอิ่ม มันคือความอยากที่ได้ลิ้มรส และรู้ว่ายังมีอีก และนี่คือเรื่องเล่าจาก KALA_GANG ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ